สวัสดีครับ มี รางเลื่อนสไลด์นะครับรางลิเนียร์นะครับ เคลื่อนที่อยู่บนยึดอยู่บนอลูมิเนียมโปรไฟล์เนี่ยนะครับ ระยะของตัว ลิเนียร์สไลด์เนี่ยนะครับ ยาวอยู่1เมตร2เซน แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์เนี่ยครับยาวทั้งหมดอยู่134นะครับ ตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยเขาขับด้วยลูกกลิ้งตัวนี้นะครับ ด้วยสายพาน timing นะครับ มายึดตรงนี้นะครับ ยึดด้านข้าง แล้ววิ่งไปที่ด้านนู้นอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วกลับมาเนี่ย มันจะมีมอเตอร์มาหมุนขับตรงนี้นะครับ มอเตอร์มายึดแล้วหมุนขับตรงด้านล่าง แต่ได้มาแค่นี้นะครับ ได้มาตามภาพนี้เลยนะครับ ลูกเลื่อนนะครับ เลื่อนคล่องนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan มีตัวกันกระแทกหน้าหลังให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ลูกสูบ pneumatic นะครับ ด้านนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ ทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะครับ ตำแหน่งนี้ 2 ตัว ตำแหน่งหัวอีกด้านหนึ่งเนี่ย3ตัวนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับของ โลหะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรวจจับตรงนี้ ก็จะทำให้มอเตอร์ตัวนี้สั่งช้าสั่งเร็วหรือสั่งหยุดได้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูหน้าหลัง แล้วจะถ่ายภาพนิ่งต่างๆประกอบให้นะครับ ถ่ายให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เอามอเตอร์ยึดตรงนี้แล้วหมุนขับ ลูกกลิ้งก็จะเลื่อนไปมานะครับ ครับสวัสดีครับ